สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่หวังสิริหวังนะคะ เช้าวันจันทร์ที่กุกกกภูเหล็กไฟ นี่ภูเหล็กไฟก็จะประมาณนี้ หมอกก็ลง แต่ก็ยังเห็นภูเขาอยู่ เห็นภูเหล็กไฟอยู่ แต่ก็สวย ข้างนี้ก็มีหมอกเหมือนเดิม เดินดูหมอกแล้วก็มา มาดูเสื้อผ้าต่อดีกว่า เผื่อมีใครสนใจ อยากได้เสื้อผ้า นี่ค่ะ เสื้อผ้าก็จะประมาณนี้นะคะ มีเสื้อยาวมีเสื้อคลุม มีเสื้อ ผ้าฝ้าย ด้นมือ อันนี้เป็นมัดย้อมค่ะ มัดย้อมยาว เป็น เป็นเดรสยาว มัดย้อมเดรสยาว นี่ค่ะ เป็นเดรส มัดย้อมเดรสยาว ไม่ใช่แสก อันนี้เป็นเดรส ชุดเดรสยาว เดรสยาวมัดย้อมค่ะ มัดย้อมสีธรรมชาตินะพวกนี้ นี้มีคนจองแล้ว อันนี้ก็จองแล้ว นี่นะ เสร็จผ้าขาวม้าก็ยังอยู่นะคะ ใครสนใจ ใครสนใจแสกผ้าขาวม้า สนใจเดรสผ้ามัดย้อม
ไลฟ์สดบ่
บอ ถ่ายคลิป ไปถ่ายภูเขาแล้วก็มาถ่ายที่นี่ ถ่ายให้ดูชุด ใครสนใจก็สั่งได้ จะให้เบอร์โทรก่อน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ลงแล้วนะคะ